ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกและครบถ้วนเกี่ยวกับโลกของยนตรกรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถผู้ที่กำลังมองหารถคันใหม่หรือเพียงแค่ชื่นชมในวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยม คุณมาถูกที่แล้วและวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง นั่นคือ Toyota Land Cruiser LC เจ็ดสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งไม่เปลี่ยนแปลง พร้อมอัปเกรดเทคโนโลยีสมัยใหม่ รถรุ่นนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของสายลุยและผู้ใช้งานมืออาชีพทั่วโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับการออกแบบ ขุมพลังรายละเอียดทางเทคนิคและจุดเด่นต่างๆของรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานรุ่นนี้ Land Cruiser LC เจ็ดสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปทรงแบบกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและฟังก์ชันมากกว่าความหรูหรา ในขณะที่รถรุ่นใหม่ๆมักจะปรับดีไซน์ให้ดูโค้งมนมากขึ้น แต่ LC เจ็ดสิบ ยังคงความดุดันแบบดั้งเดิมพร้อมตัวถังแบบ chassis body Ladder Frame ที่แข็งแกร่งด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมและไฟหน้าเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์รุ่นนี้มีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งแบบตัวถัง สาม ประตูแบบแวน ห้า ประตูและรุ่นกระบะ LC เจ็ดสิบเก้า เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย เครื่องยนต์มีให้เลือก สอง แบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด อีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบขนาด สองจุดแปด ลิตร กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ในช่วง หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ทั้งสองแบบเน้นความทนทานมากกว่าความเร็ว เหมาะสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time มาพร้อม Diff Lock และเกียร์ Low High ที่สามารถปรับตามสภาพเส้นทางความสูงใต้ท้องรถช่วยให้ผ่านสิ่งกีดขวางได้สบาย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นคอยล์สปริง ส่วนด้านหลังเป็นแหนบเพื่อรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นพร้อมประสิทธิภาพในการลุยทางวิบาก ความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ถังน้ำมันมีให้เลือกทั้งขนาด เก้าสิบ ลิตร และ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสะท้อนถึงความพร้อมสำหรับภารกิจไกลๆ หรือการใช้งานหนัก แม้ว่าภายในจะยังคงความดิบแบบดั้งเดิม แต่ก็มีการปรับปรุงให้ใช้งานสะดวกขึ้น แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ในแนวนอนช่วยเพิ่มทัศนวิสัย มีช่องเก็บของลึกและตำแหน่งการควบคุมต่างๆ ถูกจัดเรียงอย่างมีเหตุผลมาตรวัดผสมผสานระหว่างเข็มและจอดิจิทัล ในบางรุ่นมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ ระบบปรับอากาศแบบแมนนวล กระจกไฟฟ้า และเบาะหุ้มผ้าที่ทนทานทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานระยะยาวและซ่อมบำรุงได้ง่าย ด้านความปลอดภัยก็มีการพัฒนาอย่างมาก ด้วยระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน และไฟสูงอัตโนมัติรวมถึงระบบเสริมการควบคุมอย่าง Vehicle Stability Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมแรงบิดและระบบช่วยลงทางลาดชันรุ่นนี้ยังมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวัน ในด้านมิติรุ่น ห้า ประตูมีความยาวเกิน ห้า เมตร ความสูงเกือบ สองจุดสอง เมตร และความสูงใต้ท้องรถมากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร ทำให้รถดูบึกบึนพร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางแม้จะไม่เหมาะสำหรับถนนในเมืองที่แคบ แต่ในพื้นที่ทุรกันดาร แอล ซี เจ็ดสิบ คือตัวจริง Toyota Land Cruiser แอล ซี เจ็ดสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนมันไม่ได้มาพร้อมความหรูหราแบบทันสมัย หรือเทคโนโลยีสุดล้ำแต่สิ่งที่มันมอบให้คือความน่าเชื่อถือ ความทนทานและความสามารถในการพาคุณไปได้ไกลกว่าเส้นทางปกติ ที่ FH Auto Review เรามุ่งมั่นในการนำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ละเอียด ชัดเจนและเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้หรือสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์สายลุยและรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง FH Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ของเรา